สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารที่หลายๆคนอยากทราบแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าสำหรับท่านพิธานะคะ ก็น่าจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้นะคะก็มาลุ้นกันว่าแกนนำที่จะจัดตั้งรัฐบาลจะใช่พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า และถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คนไทยก็จะมีลุ้นเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่จะแจกให้กับทุกคนที่มีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รวมถึงค่าแรงขั้นต่ำที่จะปรับเป็น 600 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะ ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการประกาศนโยบายไว้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับประชาชนทุกคนที่มีอายุเกิน 16 ปีขึ้นไปเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งสำหรับรายละเอียดของเงินดิจิตอลก็คือตั้งใจให้เป็นเงินดิจิตอลแล้วก็ไม่ให้เงินสด เพราะต้องการนำเทคโนโลยีมาจำกัดวิธีการใช้เงินบางประเภทที่ไม่เหมาะสม เช่น การพนัน ยาเสพติดหนี้นอกระบบ แล้วก็สามารถนำเงินดิจิตอลนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ จ่ายค่าน้ำมันได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้ซื้อบุหรี่หรือว่าใช้หนี้นอกระบบนะคะ รวมถึงมีกำหนดระยะเวลาให้ใช้ภายใน 6 เดือน และจำกัดรัศมีการใช้งานตามบัตรประชาชน 4 กิโลเมตร หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าก็สามารถขยายได้ โดยนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ในช่วง 6 เดือนนี้ก็จะมีมาตรการเศรษฐกิจอื่นๆรองรับ ถ้าหากว่าทางพรรคเพื่อไทยได้มีการขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการประกาศไว้ แต่หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็จะน้อยกว่าพรรคก้าวไกล ทางพรรคเพื่อไทยก็เลยได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะ ว่าจะต้องมีการชะลอนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทเอาไว้ก่อน เพื่อให้พรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ใช้เงินในการทำนโยบายสวัสดิการซะก่อน ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการใช้คำว่าเราไม่ได้ใช้คำว่ายุติ เราไม่ได้ใช้คำว่าพับ แต่เราใช้คำว่าชะลอเพื่อการเจรจาอย่างมีวุฒิภาวะ และให้เกียรติกับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวสารที่หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาในช่วงนี้ว่า เนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลไม่น่าจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว และโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล รวมถึงการที่จะขึ้นได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะทำให้เราได้รับเงินในส่วนนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงต้องมาติดตามดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็น่าจะมีในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้เข้ามาแน่ๆ เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของทางพรรคนั่นเองนะคะ รวมถึงเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600 บาท ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็มีการแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของปมค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาท ซึ่งคาดว่าทำได้แน่นอนถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคุณอุ๊งอิ๊ง หมอมิ้ง แล้วก็คุณเผ่าภูมิก็มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของปมค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทว่าจะต้องมีการทำเศรษฐกิจให้โตก่อน แล้วก็สามารถปรับค่าแรงขั้นต่ำได้ แต่ว่าจะต้องเป็นการปรับแบบเป็นขั้นเป็นตอนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือจะต้องทำให้เศรษฐกิจดีก่อน เนื่องจากว่าถ้าหากว่าปรับทันทีอาจจะกระทบกับผู้ประกอบการได้นะคะ ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็มีการเน้นย้ำว่านโยบายแรกที่จะทำก่อนเลยก็คือจะต้องทำให้เศรษฐกิจดีทั้งระบบ เมื่อเศรษฐกิจดีค่าแรงก็จะปรับขึ้นได้ แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมว่าการปรับค่าแรงนั้นไม่ใช่ปรับเป็น 600 บาททันทีเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพราะหากทำเช่นนั้นก็คือการใช้งบประมาณ แต่ทางพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้ใช้งบประมาณ จะพยายามทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ซึ่งในการแสดงวิสัยทัศน์ของพรรคเพื่อไทยก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะมีผลดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะค่อยๆปรับค่าแรงขึ้นไปนะ ซึ่งตรงนี้ก็มี2เรื่องนะคะ ที่หลายๆคนก็กำลังติดตามอยู่ว่า ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็น่าจะมีในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทเข้ามารวมถึงค่าแรงขั้นต่ำก็น่าจะได้ปรับขึ้นเป็น 600 บาทด้วย แต่ไม่ใช่ปรับทันทีนะคะ เขาก็จะค่อยๆปรับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่ามีรายละเอียดทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ